ตายตาย
ไอ้ซีตาย เจ็บเจ็บมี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 เจ็บมากมีเจ็บมากมีเจ็บมาก
พี่ยิงตายโทษโทษโทษเอาไปยิงหน่อย ตายตาย
ตาย
กูตายกูตาย
ตายตาย
โหหมดละไอสัตว์
คนเดียวคนเดียวพี่คนเดียวคนเดียว
เฮ้ยไม่แล้วลงแล้วกูบอกชุบบนถัง
ใจเย็นครับ เหลือเหลือเหลือไหมเหลือไหมหมด
อ่าล้อหลอกไอสัตว์เฮียโฟล้อหลอก
น้องหมดแล้วเนาะ
ได้คุยล้อหลอกใช่ปะตัวเดียวตัวเดียว บอกให้ชุบบนปั๊มไอสัตว์มันไปชุบข้างล่าง มันมีไม่มีโปรเทคด้วยเนี่ยโฟอ่ะ ได้แม่งบัฟมาได้ด้วยนี่เดี๋ยวกูลั่นให้เลยแหละเฮีย แป๊บเดียวหมดปากหลามจริงเรามีกี่คนเนี่ยตรงเนี้ย น่าจะมีกันหมดปะ หัวมันไม่แตกอะเต็มหัวเลยเฮียแต่หัวเพื่อนแตก กูเหลือเชื่อเลย ดีแค่ไหนแล้วกูไม่เอาไม้ตีปั๊มเดี๋ยวพวกมึง ตีเออรู้แล้วว่าตีเพื่อนมีตาครับผมมีตา รู้แล้ว แต่ถ้าชุบฉลาดฉลาดหน่อยต้องจะจะชุบจะชุบบนปั๊มไว้กูก็บอกแล้วว่าชุบบนปั๊มไอ้เหี้ยยังไปชุบข้างล่างอยู่ เดี๋ยวเจอกูล้านหน้าแค่นั้นแหละมึง หมอเข้าไม่ได้เลยนะจนกว่ามันจะงัดได้อะ สับจอมาเล่นดาวชิวๆทำไมหรอ <laughs> ทำไม อย่าบัฟเขาเลยนะซอเอ้าก็เขาโอ้โหก็แม่งดูล้อหลอกดูมันล้อหลอกดิ ตัวเดียวตัวเดียวยิงเหงาๆอยู่ด้วยช่วงเนี้ยหาเล่นอยู่พอดีด้วย ใช่เหรอตู้ไฟก็บัฟได้เหรอ ได้เหรอวะ ได้ข่าวว่าของเยอะด้วยนี่ กาเซียเซตเบคอน เออลงมาเอาศพเร็วลงมาเอาศพเร็วสวย สวยชุบเร็ว เจอกูป้ายหน้า
รบกวนออกนอกพื้นที่ด้วย
ได้ครับได้ครับได้ครับได้ เฮ้ยตายกันหมดแล้วเหรอ ฮัลโหลในวอทำไมมีแค่เนี้ย
ไม่ถึงก็น่าจะโดนพี่
ที่อื่นก็ก็โดนเหมือนกันเหรอ
ครับหมอ
จะนะพี่
ตอนคิดเหมือนพี่ป่ะน้อง
เออเดี๋ยวเจอกันหลุมหน้า
ไปดูไปดูพี่
ร้านไหนนะ
ร้านกลางไปดูร้าน
โปรเทคมันไม่มีด้วยนี่ ไม่แต่แต่แต่เมื่อกี้กูบอกกูบอกกูบอกว่าไงบอกบอกกูบอกชุบบนบนปั๊มไอ้สัตว์
โดนสไลด์ลงไปพี่ชายโดนสไลด์ลงไป
เอามันหนักหนัก
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ เอาแม่งแน่นอนอ่ะ
รถมาจอดใกล้โรซอดิ
เฮ้ยหน้าคุ้นๆเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่คิมเจอกันร้านหน้าหน่อยนะครับพี่ชาย
ได้เลย
พี่มาพี่มา
พี่มามีมีคนอยู่ร้านอันนี้พี่
ร้านไหนร้านไหน
ร้านรถร้าน
ร้านร้านร้านรถร้านรถนี่ตีไหน
ร้านรถนี่ของประชาชนปะวะ
ฮะร้านรถตึกปืนของประชาชนนี่โง่
ประชาชน
ไม่แล้วตีไหนแล้วโดนอีกตอนตอนตอนนี้มันเหลือร้านไหนบ้างที่มันใกล้ได้
ร้านกลางเพื่อนเราตายหมดแล้ว
อ๋อ ไม่แล้วไม้ก็ไม่อยู่ไม่ร้านกลางโดนใคร เดี๋ยวโฟอีกแล้วเหรอ
ไม่ มึงมึงมึงจัดเซตปีศาจมาอยู่กับกูสักเซตหนึ่งได้ไหมขอเซตปีศาจจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยใครมั่นใจว่าตัวเองเล่นมีดเก่งๆมีปากหลามมามึงมาเลยเว้ย
อ่าตอนตอนนี้แสดงว่ามันจะเหลือร้านไหนปะเหลือเหลือร้านมุนหอยร้าน ร้านริมเลร้านร้านแลนส้มอ่ะมึงมึงไปรอเลยมึงมึง reset แล้วมึงไปรอเลย พี่พี่หล่ำพี่หล่ำแกไม่เล่นเหรอวะพี่หล่ำแกมีดอ่ะ
พี่หลำตายอยู่พี่ตายอยู่ร้านนี้แหละ
ไม่แล้วไอ้เฮียโอ๊ตก็ไม่อยู่ด้วยนะตัวไม้อ่ะ
ไอ้ไอ้ซอจอดเนี่ยกูขอความยาว
มุนหอยมีมุนหอยมีเอลโฟมา
โอ้โหพี่
หมุนหอยไหนวะกูอยู่หมุนหอยเนี่ย
ว่าไง
ให้ผมสลับกับพี่หล่ำไหม
ร้านสเตย์ร้านสเตย์
สเตเดียมใช่ปะมันลงมันลงยังมันลงยัง
แล้วลงแล้ว
เฮ้ยพี่พี่คิงขึ้นมาพี่คิงพี่คิงสเตเดียมพี่คิง มีกี่คนละแล้วมีกี่คนละไปไปดิไปดิสเตเดียมอ่ะกูขอลั่นหน่อย
สเตเดียมมีคนเดียวใช่ป่ะไอ้ซิกมาดิพวกไอ้ซิกอะ
มีมีละมีพี่มีพี่คิงสามแล้วขาดสอง
ฟังกูนะเว้ยมันบัฟได้ก็จริงนะเว้ยแต่
เทเลอร์กับ
คุยไม่ได้นะ
เทเลอร์กับซิก
ห้ามคุยนะเว้ยห้ามบับคุยนะเว้ยโดนใบนะเว้ย
เด็กเดี๋ยวไปแลนกลางเลยเด็ก
หมุนหอยหมุน
ไหนพี่หลังร้านกลาง
มามา
โปแนวโฟพี่พี่ไม่มี
แอลโฟแม่งล้อหลอกกูด้วยไอ้เหี้ยมาดิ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 
มาแล้วเทเลอร์กับซิกมาเพิ่ม
ผมครบแล้วใช่ปะ
ผมไปได้ป่ะผมไปได้ป่ะ
มามา
ครบ
ผม
เต็มแล้ว
ไปได้ป่ะอยากลั่น
ครบแล้ว
ครบแล้วมึงฟังดิ
ตีตีนี้ก็โดนโดนคำว่าตายแบบล้อหลอกเหมือนกันนะพี่แบบตายอย่างเงี้ย
ป่วยเลย
สไลด์เวแล้วก็ตาย
กูไอสัตว์
ตาย
มันบัฟไม่ใช่เหรอตาย
มึงมึงปิดมึงมึงปิดตัวชุบมันดิ ปิดตัวชุบมันปิดตัวชุบมันกูเล่นให้ ตายโง่
อย่างเงี้ย
พี่ชิงดิ
มึงปิดตัวชุบมันดิปิดตัวชุบมันดิถีบถีบเล่นกับพี่เล่นพี่เล่นกับพี่เล่นกับพี่พี่ถีบให้พี่ถีบพี่ถีบให้
บูนะบูผมไปพี่ทอบูผมไป
ตายโง่
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
กระจอกจัดเลย เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ไหวปะ
ไหวปะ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 มึงไหวปะ
มึง
กูถามมึงไหวไหม
ไหวปะ
ตายดิเฮีย
ตายปะตายปะเหี้ยกระจอกตายปะ
พอพอพอพี่กิงพอพี่กิงพอพี่กิงพอพี่ไม่บัฟตบพี่ มันมันงานไปยังอ่ะดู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 หลังร้านดิ
แม่งด้วย
มันมันน่าเอ้ยได้ยังวะ เฮ้ยมันมันงัดไปแล้วนะมันงัดไปแล้วนะมันเพิ่งงัดไปมันงัดไปแล้ว
เคมันงานไปแล้ว
ไปร้านอื่นต่อไปร้านอื่นต่อ
เด้งเด้งมาไอ้สัตว์ กูเด้งได้ทุกตัว
กลัวเด้ง
เดี๋ยวพี่ไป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 
เฮีย
ไม่บัฟศพพี่ไม่บัฟศพไม่บัฟศพ
ตอนนี้ไม้เหลือใครเหลือพี่ต่อคนเดียวเหรอ
เออเหลือพี่คนเดียวร้านไหนอีกเหลือร้านไหนอีกที่ใกล้ได้แล้วตอนเนี้ย
ร้านหอยร้านหอยร้านหอย
มุนหอยพี่คนตอนเนี้ยผมกำลังไป
พี่เราไม่ได้เราไม่ได้สักร้านเลยเหรอตอนเนี้ยเหลือมุนหอยกับริมเลป่ะตอนเนี้ย
ริมเลหมดแล้วเหลือมุนหอยร้านเดียวพี่
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตาเลย
มุนหอยกลัวพี่คิงมานะ
ผมไป
มามามาแล้วไม่แล้วก็
มันมาหลายคัน
พี่
มาเลยตีพี่อ่ะ
หน่อยก็อยู่บ้างตอนเนี้ย
หนึ่งแล้ว
ที่ผมกับชิริวตอนนี้สองคนกับพี่ชิริว
แล้วพี่แสนนี่ตรงไหน
นี่แหละเอ้ยนี่ไงไอ้ซอกับพี่คิงมาก็เติม
ตี ตีพี่ต่อมาเลยก็ได้ตีพี่ต่อ
ตี
มามามา
เดี๋ยวผมอยู่รถให้
มามามึงจอดหน้าร้านเลยมึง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 จอดจอดหน้าร้าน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 
เราครบห้า
เออเขาลงมา
เขียวไหม
เหี้ยเปิดกระเด้งมา
ไปเขียวดิ
ไม่สุดแต่แต่บาไม่สุดนะ
ไม่สุดอย่าบัฟศพอย่าบัฟศพนะ
ห้ามบัฟกล้วยนะห้ามบัฟกล้วย
รอเนิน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  ไม้มันน่าจะเต็มนะตีนี้กูดูทรงละ
พี่ต่อมันลงละ
ถ้าไม่ถ้ามันบัฟเราสวนเราซื้อเรื่องมันได้เลยเว้ยไม่มีโปรเทคอะ
สามคนนะตอนเนี้ย
ถูก
เขียวแล้วเข้าไปงานดิเข้าไปงานคนหนึ่งดิเข้าไปหลอกเข้าไปหลอกเข้าไปหลอกงานคนหนึ่งดิ
ใครมีที่งานอ่ะ
มันเขาเราบอกนะกูจะได้ออกไป
ผมดูให้ผมดูให้
อันนี้ใครอ่ะอีกตีหนึ่งใครอ่ะ
พี่ลองส่องกล้อง
ไอ้ซองงัดจริงเลยปะ
อันนั้นเขารอช้อนเหรอตรงนู้นอ่ะ
น็อกซี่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 มันน็อกซี่มาเสือกน็อกซี่มาเสือก เว้ยตัวพวกอย่างมีบทอีกแล้วกูเลยเบื่อ สามห้าหนึ่งสามห้าหนึ่ง
เขาเดินลงมาแล้วนะพี่
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยกูจะบัฟเล่นก่อนเลยมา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 
ไปแล้วไปแล้ว
เขาเข้ามาแล้วนะเขาวิ่งมานะ
มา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 รับดิรับซ้ายดิรับซ้ายรับซ้ายรับซ้ายเลย
บนซ้ายมาซ้ายไปเนิน
ตายตายตาย
เฮ้ยสอนกูหน่อยสอนกูหน่อยสอนกูหน่อย
หน่อยยัน
ตายดิโง่
ตายไป
มึงเด้งดิมึงเด้งดิ
มึงเด้ง
มึงเอากูดิมึงเอากูดิมึงเอากูดิ
มึงเด้งไปกระจอก
มึงตาย
ไอ้แอนเอาเพื่อนขึ้นหน่อย
กุ๊กกิ้ง
มึงเอาเพื่อนขึ้นป่ะมึงเอาเพื่อนขึ้นป่ะเอาป่ะมึงเอาป่ะมึงเด้งป่ะ
มึงเด้งดิมึงเด้งสวนดิมึงเด้งสวนดิอยากมีก็เด้งสวนดิ
ดึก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 
ดึกดึกเคียอะไรมึงดึกดึกเคียอะไรมึงดึกดึกเคียอะไรมึง
ดึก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 
ทิปทิปดึกดึกคุยอะไร
กระจอกจัดเลยเฮียพวก
เหี้ยไม่ใช่เหี้ยตายยังมึงตายยังไม่มีอะไรเลยมึงตายยัง
บอกเขาห้ามบัฟคุยกูบัฟคุยไปแล้ว
มีเฮียอะไรดีวะ
ฮะทำไมมึงต้องมีปากมีเสียงวะ
ล็อกซี่ต่อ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  กูให้เต็มปากด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่คิงตายพี่คิงตาย ไม้ตายหนึ่ง แสนแสนแสนกันไว้แสนกันไว้แสนแสนกันไว้แสน
กูวุฒกู
โอ้โหยเอ้ย พี่คิงตายไวไปว่ะ กูระเบื่อตี้ช้อนเว้ยเฮียเดี๋ยวกูเอาแม่งให้หมดเลยน็อกซี่เอลโฟเนี่ย ไม่ยากดีใครทั้งนั้นนะกูอะ ดึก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 นี่มันล้อหลอกเนี่ยมันซื้อเรื่องมันได้ปะวะ แม่งไม้สองอะน็อกซี่อะมันจับไซเต็มมาเลยอะ ไม้อีกตัวหนึ่งกูก็โอ้ กูระเบิดคำสีเวา
ชุบได้ปะวะ ชุบได้เราต้องออกอ่ะ
ยุบได้แต่ต้อง
พี่คิงตายไวไปพี่ชาย
เฮียกูโดนเข้าไปเดินไปเฮียเดินขวาไป
กูระเบื่อพวกช้อนไอ้เหี้ย
ดูอยู่บ้านเดี๋ยวอยู่บ้าน
กูเอาหมดอ่ะ <laughs> กูไม่สนกูไม่สนใครด้วยใครเป็นใครกูไม่สนไม่สนหน้าไหนด้วย
มาช่วยแล้วพี่พี่รอ
หลุดหลุดหลุดครับเมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุดให้เขาแจ้งเลย
ครับ เรียบร้อยครับ
ครับบิ๊กดีขอบคุณครับ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ผมควยเต็มปากเลยนะพี่ชาย
เออก็มันแจ้งมา
ไม่ไม่แล้วแล้วแม่งดึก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 ใส่อ่ะมันซื้อเรื่องอะไรหรอวะไอ้เหี้ยล้อหลอกจัดอ่ะ ดึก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 อ่ะ
ได้ยินเสียงอะไร
ล้อหลอกก็ซื้อเรื่องได้นะ
ไม่รู้สภาเขาจะให้ซื้อหรือเปล่าเหอะ
ไม่น่าจะให้เล่นถ้าเกิดแค่ดึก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 
ก็ครับก็ครับ
นี่ผมเกือบหลุดผมแบบอย่างนี้แล้วเมื่อกี้ เกือบแล้ว
ล้าล้า ล้าล้า เปล่าน้องเปล่าไม่มีอะไร
เดี๋ยวผมผมเกือบแล้วพี่ผมอยู่อย่างนี้แล้วพี่
เออมึงก็แค่เกือบมึงแค่เกือบ
มึงแค่เกือบเว้ย
มึงแค่เกือบแต่มีคนนึงไปไปแล้ว
แต่ผมได้ยินเสียงใครคุย
รวมแรงเลย
ออกมาจากร้านเลย
อ่ะจะไม่รวมแรงเหรอพี่ไม่ไม่ไปเลยเหรอพี่
ไปเลยก็ได้พี่
อ๋อไปเลยก็ได้
มึงระวังมันมาสิแล้วลูกเรานะมึงระวังมันมานะ
พี่ว่าเราเล่นลูกเรานะรอบนี้พอของเราไม่ได้เซ็ตปะ
ไอพี่ของไม่ได้เซ็ตด้วย
ไอเด็กไอเด็กไปก่อนก็ได้
ใบเหลืองใบเหลืองถ้าโดนโดนใบเหลือง
กูบอกมาแล้วมึงขับมาเลย
นี่ของมันเต็มตัวเลยของมันล้นแน่ไอเด็กอะ
พี่เด็กให้พี่เด็กเอาของ
อยากเล่นลี่แม่งชิบหายจะได้คุยได้เต็มปาก
แอล สี่ เอาพวกไปหนึ่ง
แต่แต่อย่างที่พี่พูดไปอะซอตอนนี้เรื่องอาวุธมันนำเราเหมือนกันนะเว้ย
ใครมันนำไปไม่เป็นไรชิว
ท่านลองเล่นหน่อยก็ดีอ่ะ
ไม่เลยไอ้เฮียโอ๊ตไปไหนไอโอ๊ตอ่ะไอเฮียมันจัดเซตไม้มาสองเลยล็อกซี่อ่ะ
บัฟกันแล้วนะตอนเนี้ย
แล้วเล่นยังเล่นตอนนี้เลย
เว้ยแม่งหายไปเฉยเลยไอ้เฮียโอ๊ตอ่ะ
ไปรับ โอ๊ตอยู่ไหน
ติดแต่หมี่ไอ้เฮียไม่เอาหาเหวอะไรเลย
บัฟแล้วเหรอตอนเนี้ย
ที่นี่บัฟที่นี่บัฟไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มันล้อหลอกมันล้อหลอก
เขาบอกว่าถ้าถ้าเล่น story ถึงจะบัฟได้ครับ
อะไรกูกูกูได้ยินอะไรดึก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 ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้ดึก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 
เอออะไรคือดึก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 วะ
มันล้อหลอกไอ้เฮียมันกวนตีน
ใครโดนพี่คิงโดนเหรอ
ไม่ไม่ต่อโดนเลยต่อโดน
กูเลยดึกดึกคุยอะไรเลยไง
กูช่วยเพื่อนอยู่
กูเลยให้เต็มปาก
ใครพูดอะไรดึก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 ไอ้เหี้ย
ซอจัดไปหนึ่งหวี
กูเลยให้เต็มปากซะ
กดเรื่องควยอ่ะกูอยากเสนอสภาว่ะแค่เสนอเขาไปก่อนอ่ะแล้วให้เขาลองแบบไปถาม feedback แก๊งอื่นอ่ะ
สนามบินทะเลทรายพี่
ไม่เพราะแต่ละที่ที่เราเล่นมาดาวสตาร์หรือมันคุยได้หมดเลยไงที่แล้วแม่งติดมา
แล้วว่า
อย่างนี้แหละตอนที่ผมไปวอตอะผมก็แจกไปหลายหวีเหมือนกัน
เออตอนเล่นกาเซียสินะ
เออตอนไปอยู่กาเซียสอะ
เอาลงฝั่งไหนพี่
ฝั่งทางเข้าก็ได้นะตา
ลูคัสป้าขาดลูคัสป้า